สำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการจะใช้โต๊ะเราเตอร์ของ Triton ทู นะฮะแล้วก็มีเราเตอร์ของ Makita อยู่แล้ว ตอนนี้เนี่ยเราหาวิธีสามให้คุณสามารถติดเราเตอร์ของ Makita เนี่ย หรือว่าเราเตอร์ของยี่ห้ออื่นเนี่ยเข้ากับโต๊ะเราเตอร์ของ Triton ได้เลยครับเดี๋ยวลงมาดูข้างล่างนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเราเตอร์ของ Makita รุ่นพิมพ์นิยมนะครับ รุ่น เอ็ม ที นะฮะราคา ย่อมเยานะฮะกำลัง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ วัตต์ แต่ก่อนท่านก็จะเห็นอาจจะอาจจะเป็นสีแดงเป็นของ Marktech นะฮะแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็น Makita ละตัวนี้เป็นรุ่น เอ็ม สามพันหกร้อย นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราหาวิธีให้มันติดกับ plate ด้านล่าง ของโต๊ะเราเตอร์ของ Triton นี่แหละ ปกติจะเป็นเราเตอร์ Triton ตัวนั้นนะฮะ มันจะ plate ข้างล่างมันทำขึ้นมาสำหรับ Triton อย่างเดียว แต่ว่าตอนนี้คุณสามารถติดตัวนี้ได้แล้วนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ก็วิธีการก็คือว่าคุณสามารถเปิดสวิตช์นะครับ เปิดค้าง on ไว้เลยนะครับ แล้วก็ตัวปลั๊กเนี่ย คุณก็เข้ามาเสียบกับ ตัวแผงสวิตช์ของโต๊ะ Work Center แบบนี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าปลั๊กของ ปลั๊กของ Makita เนี่ยมันเป็นแบบแบนนะฮะ คุณก็ต้องหาอะแดปเตอร์มาเสียบก่อน เพราะว่า ตัวปลั๊กของ Triton เนี่ยจะเป็นขากลมนะฮะ ก็แปลงเป็นขากลมแบบนี้ครับง่ายๆเสียบเข้าไป ทีนี้เนี่ย คุณก็เอาปลั๊กของไอ้ตัวเนี้ยเสียบเข้ากับไฟบ้านนะครับ ปั๊บมันก็จะได้โต๊ะเราเตอร์ละ ก็คือคุณสามารถควบคุมการเปิดปิดของโต๊ะเราเตอร์เนี่ยจากแผงสวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เวลาจะปิดก็มาใช้มือตบได้นะครับ ตรงนี้ อันนี้นะ เดี๋ยวผมทดลองใช้ให้ดูเลยแล้วกัน อันนี้จะเป็นดอกลบมุมนะฮะ เนียนสวยงามนะฮะ ใช้งานได้เหมือนโต๊ะเราเตอร์ปกตินะครับ ตัว Makita เนี่ยถ้าเรามาใช้กับโต๊ะ Triton แบบนี้เวลาปรับนะครับ ถ้าเราจะปรับความสูงละเอียดเนี่ยให้มาปรับข้างล่างตรงนี้แทนนะครับ หมุนขึ้นหมุนลงแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็จะปรับความสูงได้จากข้างล่างแบบนี้ คือทุกอย่างเนี่ยแทนที่ทำข้างบนจะอยู่ข้างล่างหมดนะฮะ พอเราได้ความสูงที่เราชอบแล้วก็ล็อกไว้นะครับ ตัวก้านล็อกเนี่ย จะไม่ติดแผงข้างล่างนะฮะ ใช้งานได้ปกติ ส่วนของดอกเนี่ย ถ้าเราจะเปลี่ยนดอกเนี่ย มันอาจจะวุ่นวายนิดนึง คือเราต้องลดความสูงลงมาค่อนข้างเยอะนะฮะ เพื่อที่เราจะได้เห็นไอ้ตัวแกนตรงเนี้ย ลงมาข้างล่างได้ แล้วเราค่อยใช้ประแจเนี่ยเอื้อมเข้าไปเพื่อ ปลดล็อกตรงนี้ แล้วเราต้องมีมืออีกมือหนึ่งคอยจับไอ้ตัวแกนดอกเอาด้วย เวลาเราจะเปลี่ยนดอกเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ได้สะดวกเท่ากับ Triton นะครับ อันนี้เป็นการใช้งานคร่าวๆนะครับ การที่เราสามารถติดเราเตอร์รุ่นอื่นได้เนี่ย มัน มัน มันดีจริงแหละ แต่ว่าคุณจะเสียข้อดีของการใช้เราเตอร์ของ Triton ไปสองอย่าง สามอย่างแล้วกัน อย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวผมอยากให้ดูตรงนี้นะครับ อย่างแรกที่คุณจะเสียไปเลยก็คือว่าคุณไม่สามารถปรับความสูงจากหน้าโต๊ะได้นะครับ เพราะปกติถ้าใช้เราเตอร์ของ Triton เนี่ย มันจะมีก้านเนี่ยแถมมาให้ คุณสามารถปรับความสูงตรงนี้ จากหน้าโต๊ะได้เลย และอย่างที่สองเนี่ยคือมันจะมีตัวล็อกแกนอัตโนมัติ ทำให้คุณสามารถเปลี่ยนดอกเราเตอร์จากบนโต๊ะได้ด้วยการใช้ประแจแค่มือเดียว แต่ถ้าใช้เราเตอร์ของ Makita รุ่นนั้นนะครับ คุณต้องเอื้อมมือลงไปข้างล่างเพื่อล็อกแกน แล้วก็เปลี่ยน ขันแกนจากด้านล่างนะฮะ แล้วค่อยดันเราเตอร์ขึ้นมาด้านบน อย่างที่สามนะครับก็คือว่าถ้าลงมาข้างล่างเนี่ยเราเตอร์ของ Triton ทุกรุ่นเนี่ยมีท่อดูดฝุ่นมาให้เลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเครื่องดูดฝุ่นแล้วมันมีตัว Y แยกเนี่ย ตัวหนึ่งเนี่ยเป็น ใช้สาย ยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรเนี่ยต่อเข้ากับตัวนี้ได้ อีกตัวหนึ่งข้างบนเนี่ยก็ใช้สายอ้วนหน่อยประมาณ สามสิบหก มิลเนี่ยต่อข้างบนก็จะดูดฝุ่นบนล่างได้เลย แต่ถ้าเป็นของ Makita เนี่ยเขาจะไม่มีฮูดดูดฝุ่นมาให้ เพราะฉะนั้นคุณจะสามารถดูดได้แค่เฉพาะด้านบน นะครับ ประมาณนี้ก็จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่ง ส่วนตัวนี้เนี่ยข้อดีคือของโต๊ะตัวนี้มันดีกว่าโต๊ะทำเองยังไงก็คือว่ามันมีอุปกรณ์ให้ครบเลยทุกอย่าง มันก็จะแถมอันนี้มาครบนะฮะ มีทั้งรั้ว มีทั้งหวีกันไม้นะครับ ตัวดูดฝุ่นนะครับ ตัวครอบกันสะเก็ด แล้วก็มีอ c เซสซอรี่อื่นๆที่จำเป็นสำหรับตัวเราเตอร์นะฮะ มีตัวปรับรั้วนะครับ ให้มันมีระดับต่างกันใช้เป็น jointer ได้ว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านไหนมีเราเตอร์ของ Makita หรือว่า Marktech รุ่นเก่าสีแดงอยู่แล้วเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ นอกเหนือจากที่คุณจะได้ตัวเราเตอร์แล้วเนี่ย top ตัวนี้มันคุณยังสามารถถอดออกได้แบบนี้นะฮะ นี้นะฮะถอดออกได้ ถอดออกแล้วคุณจะสามารถเปลี่ยนเป็น top แบบนี้ก็ได้ เป็น top ที่สามารถเอาไป ประกอบชิ้นงานหรือว่า clamp ชิ้นงานได้ แล้วก็ คุณยังสามารถซื้อโมดูลอื่นของ Triton ใส่ได้อีก อย่างเช่นโมดูลของตัวของตัวเลื่อย สิบ นิ้ว contactor saw แบบนี้นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยสำหรับตัวโต๊ะ โต๊ะตัวนี้นะครับกับ top เราเตอร์เนี่ยมาเป็นชุดนะฮะ คือเซ็ตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท นะฮะ ก็คือจะได้โต๊ะหนึ่งตัวนะครับ ได้ top แบบนี้หนึ่งอันนะฮะ เอาไว้ clamp งาน แล้วก็เป็นชุด top โต๊ะเราเตอร์ของ Triton เนี่ยครับ อีกหนึ่งชุดนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเอาไปแล้วเนี่ยสามารถใช้สลับตรงนี้ได้เลย แล้วถ้า มีงบเหลือเลยก็อยากได้โต๊ะโต๊ะเลื่อยเพิ่มเนี่ยก็ค่อยมาซื้อโมดูลโต๊ะเลื่อยที่หลังก็ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าบาทนะครับ อันนี้เป็นวิธีการขั้นตอนการติดตั้งนะครับ เจ้า เราเตอร์ของ Makita นะครับ รุ่นพิมพ์นิยมนะครับ รุ่น Makita เอ็ม ที ติดกับโต๊ะของ Triton ยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีขั้นตอนง่ายๆนะครับ อย่างแรกเนี่ยให้เรา พลิกเจ้า Makita ขึ้นมาก่อนนะครับ เวลาเราจะติดตั้งนะครับ ให้เรา เอาไอ้แผ่นดำๆเนี่ยครับออกนะฮะ มันจะมีสกรูยึดอยู่สี่ตัวนะครับ สี่มุม สกรูนี้อย่าทิ้งนะครับ ถ้าไขออกมาแล้วเนี่ย ระวังอย่าให้หัวมันบานนะฮะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเก็บสกรูนี้เอาไว้ยึดกับเจ้า top ของ Triton อีกทีนึง ทีนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าต้องเป็นเราเตอร์ของ Makita เท่านั้นถึงจะติดกับ Triton ได้นะครับ จริงๆเป็นทุกรุ่นแหละครับ ขอให้มันมีที่เจาะรู เราจะต้องทำการเจาะรู plate ของเราเตอร์ของ top เราเตอร์ของ Triton ด้านล่างเนี่ยเพื่อติดเจ้าตัว ไอ้ฐานฐานของเราเตอร์เนี่ยยึดเข้ากับ plate นะครับ ทีนี้เนี่ยหนึ่ง character ที่ต้องดูก็คือว่า plate เนี่ยต้องเรียบนะฮะ ต้องไม่มีอะไรปูดขึ้นมา แต่อย่างของ Makita เนี่ยไม่มีอะไรปูดใช้งานได้ เราก็ต้องเจาะแค่สี่รูแค่นั้นเองนะฮะแล้วเราก็ยึดอันนี้เข้าไป แล้วก็พลิกใหม่นะครับ ด้านล่างเนี่ย จะเป็นฐานแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะรูตรงนี้ แต่นี้เราเจาะไปแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวเราทำให้ดูคร่าวๆนะฮะ ก็คือ plate เราเตอร์ตรงเนี้ย ปกติถ้าเป็นเราเตอร์ Triton อ่ะ มันจะงับเข้ากับไอตัวร่องสี่อันนี้ได้เลย แล้วแต่รุ่นนะฮะ แล้วก็จะมีรูตรงนี้ให้เราเสียบก้านเพื่อปรับความสูงจากด้านบนได้ แต่เนื่องจากเราจะใช้ Makita เราต้องถอดตรงนี้ออกแล้วเจาะรูนะฮะ มันจะมีสกรูสี่ตัวนะครับ เป็น พี เอส สาม นะครับ สกรูตัวหนอนสกรูนี้ก็เก็บไว้นะครับ อย่าทิ้งเดี๋ยวเราต้องใช้นะฮะ ปึ๊บนี่เห็นไหมฮะ ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ เวลาเราจะติดตั้งนะครับ ให้เราดูก่อนว่า เราจะ หันหน้าเราเตอร์ไปด้านไหนนะสำหรับเจ้า Makita เนี่ยแน่นอน เราต้องการที่จะหัน ด้านนี้นะครับ ออกไปหาด้านคนใช้ ซึ่งอยู่ด้านหน้าโต๊ะตรงนี้ เราคงไม่อยากหันด้านที่เป็นพลาสติกเนี่ยออกมาหาคนใช้ เพราะเราจะเปลี่ยนดอกลำบากใช่ไหมฮะ ให้เราสังเกตตำแหน่งประมาณนี้ฮะ ว่าตัวของ รูสองอันเนี้ยที่เป็นรูปรับความสูงเนี่ย มันควรจะหันเข้ามาใกล้กับคนใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอันเนี้ยแปลว่าอันนี้เป็นส่วนด้านหน้า เพราะฉะนั้นเวลาเราวาง ตัวเราเตอร์ Makita เนี่ยเราจะวางอยู่ในท่าลักษณะประมาณนี้ คือให้เราเปลี่ยนดอกได้ง่ายว่างั้นเถอะ ทีนี้เนี่ยเราจะรู้แล้วว่าด้านหลังของเราเตอร์เนี่ยจะเป็นด้านเรียบๆอย่างนี้ เราจะ ใช้ plate ตัวนี้ทาบเอาแบบนี้นะฮะ เรารู้แล้วว่าอันนี้เป็นด้านหลังเราเตอร์ อันนี้เป็นด้านที่เราอยากหันออกไปข้างหน้า แล้วก็เรารู้แล้วว่าไอ้ตัวที่ปรับด้านนี้อยู่ด้านหน้าเรา เพราะฉะนั้นตัวโค้งด้านนี้ต้องอยู่ด้านเดียวกับตัวนี้นะฮะ อ่ะถ้าสมมติผมวางตรงพอดีเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มันจะไปชนกับ มันจะไปชนกับไอ้ตัวตำแหน่งนี้ ซึ่งมันมีรูโบอยู่ ผมก็เลยต้องพลิก บิดนิดนึงนะครับ เพื่อที่หาตำแหน่งเจาะ แล้วไปไปมาๆก็เลยกลายเป็นว่าเราได้เจาะที่ตำแหน่งนี้ ก็คือ ตำแหน่งเราเตอร์เวลาวางเสร็จมันจะบิดนิดเดียว แต่เนื่องจากว่าด้านหน้าของมันอะยังหาเราอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้มันบิดนิดหน่อยเนี่ยเราก็ยังเปลี่ยนดอกได้นะครับ ก็คือไม่ต้องแบบขนาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ บิดนิดหนึ่งได้ไม่เป็นไร อย่างเงี้ยบิดเพื่อเราจะได้มีตำแหน่งที่เจาะรูเป๊ะๆได้อะไรเงี้ย เวลาเรากะเนี่ยเราต้องกะให้ไอ้ plate เนี่ยมันอยู่กึ่งกลางพอดีเห็นไหมฮะ ถ้ามันเบี้ยวอย่างนี้ไม่ดีใช่ไหมฮะ คือให้ให้ไอ้ตัว plate สีดำเนี่ย มันยื่นออกมา รอบๆเนี่ยครับ เท่ากัน อันเนี้ยถ้าเป็น Makita Marktech ตัวเนี้ยมันจะอยู่ประมาณสี่มิลรอบๆนะครับ ก็คือลองวัดหัววัดท้ายดู ตรงนี้ให้ได้สี่มิล ตรงนี้ให้ได้สี่มิล คือให้มันมีระยะยื่นออกมาเท่ากัน เวลาเราใส่ดอกมันจะได้อยู่กึ่งกลางรูพอดีนะฮะ แล้วพอเราได้กึ่งกลางแล้วเนี่ย เราก็เอา สมมุติว่านี่กึ่งกลางนะฮะ เราก็เอาเทปกาวนะครับ แปะไว้ นะครับ เสร็จแล้วเราอาจจะพลิกมาดูนิดนึง ถ้ามันขยื่นเราก็ขยับนิดนึง ทีนี้พอเรารู้ตำแหน่งแล้วเนี่ย ให้เราใช้ตัว ตัวกระแทกเจาะรูครับ mark ตำแหน่ง สี่ จุดนี้ไว้นะครับ ที่เป็นจุดที่สกรูลงเนี่ย พอเรา mark ตำแหน่งเจาะแล้วเนี่ย เราต้องการให้ไอ้สกรูตัวเนี้ยมันทะลุผ่านรูได้สบายๆนะครับ ก็คือทะลุผ่านรูได้สบายๆเนาะ สำหรับสกรูของ Makita เนี่ย ผมใช้ตัวของ สามทับสิบหก นะฮะเลยอยู่ประมาณ ห้า มิล นะครับสำหรับคนที่เป็น metric นะฮะ ใช้ดอกประมาณ ห้า มิลเจาะลงไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เจาะให้ถูกท่านนะครับ คืออย่าลืมว่าด้านนี้ด้านที่เป็นหยักๆเนี่ย จะอยู่ข้างนอกนะครับ ส่วนข้างในเนี่ยจะเป็นด้านเรียบอย่างนี้ นูนๆนี้ ให้เราเจาะด้านนี้ เจาะเสร็จแล้วให้เราผายหัวด้วยนะครับ พอเราเจาะตำแหน่งนี้เสร็จนะครับ ให้เราใช้ดอกผายหัวนะครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับ เป็นผายหัวเหล็ก อันนี้เป็น plate เหล็กนะครับ ใช้ดอกเจาะเหล็กกับดอกผายหัวเหล็กแบบนี้นะครับ คู่กัน เราก็ผายหัวไว้ เพื่อที่ว่าเวลาเราใส่สกรูเข้าไปยึดกระถางเราเตอร์แล้วเนี่ย มันจะได้ไม่ยื่นออกมาเกิน plate นี้ คือให้สกรูมันจมลงไปพอดีเสมอกับหน้า plate พอดี แล้วเราก็เอานี้มาทาบนะครับ เอาด้านเนี้ยที่เป็นจานเนี่ยนะครับ เป็นถ้วยเนี่ยคว่ำลงไปอย่างนี้นะ หันด้านที่เราเปลี่ยนดอกได้เข้าหาตัวเรานะครับ อย่าเจาะผิดด้านนะครับ แล้วเราก็เอาเนี้ยวางลงไปนะครับ ตำแหน่งที่ถูกเนี่ยน่าจะเป็น นี่ไอ้รูเนี้ยอยู่ข้างเข้าหาเรา รูนี้มันควรจะอยู่ด้านเดียวกับไอ้ตัวที่เราเปลี่ยนดอกได้นะ แล้วเราก็เล็งให้ถูกว่ามันลงล็อกตรงไหนอ่ะประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอาสกรูของ Makita เนี่ยมาใส่เข้าไปได้เลยนะ เราเตอร์ยี่ห้อไหนก็ถ้าฐานเรียบนะครับ ก็ใส่กับ plate ของ Triton ได้นะครับ ไม่ต้องกังวล ถ้าสนใจเนี่ยอลองสอบถามกับแอดมินจากไลน์ได้นะครับ ขอตัวแบบ dimension ของไอ้ plate เนี้ยได้นะครับ เดี๋ยวให้เขาส่ง ส่งเป็น พี ดี เอฟ ให้นะครับ เราก็คว่ำนี้ลงมานะครับ ตัวของเจ้ารูเนี่ยนะครับ ดูอันนี้ไว้นะฮะ มันต้องอยู่ที่เดียวกัน อันนี้สำคัญนะฮะ พออยู่ที่เดียวกันเราก็วางไว้ฟึบ หยุดครับ พยายามกะกะให้มันอยู่กึ่งกลางนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ เอา top เนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปข้างใต้ได้เลยนะครับ ชุบ แบบนิดนึงอ่ะ เสร็จแล้วเราก็ล็อกไว้ เรียบร้อยครับ ทีนี้ถ้าจะปรับให้ top มันเสมอกันก็มาไขเซตสกรูที่อยู่รอบๆให้มันได้ระนาบได้อะไร ทีนี้จะสังเกตว่าติดตั้งแล้วลงมาข้างล่างนิดนึงติดตั้งแล้วเนี่ยจะสังเกตว่าด้านที่เราจะต้องการเปลี่ยนดอกเนี่ยมันจะหันมาเข้ามาหาเรา นะซึ่งเราจะใช้โต๊ะด้านนี้อยู่แล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นด้านที่ถูกต้องนะครับ เล็งให้ดีก่อนนะฮะเพราะถ้าด้านพลาสติกมันอยู่ตรงนี้มันจะกลายว่าเราต้อง ไปเปลี่ยนดอกข้างหลังแทนนะครับ ตัวแบบที่เราให้ลูกค้าดาวน์โหลดนะครับ เราจะ copy ตัวเพจตัวนี้นะครับ ลงไปใน พี ดี เอฟ ให้เลย อันนี้เวลาปริ้นอะปริ้นเป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ ก็คือไม่ต้องย่อไม่ต้องขยายนะครับ ปริ้นตามนี้เป๊ะๆเลย เพราะเรา วาดเป็นหนึ่งต่อหนึ่งให้นะครับ พอดีเป๊ะเห็นไหมฮะ ทีนี้เนี่ย สังเกตว่าตัวตำแหน่งของไอ้รูตรงนี้ครับ จะตรงกับตัวนี้ฮะ เวลาวางเนี่ยให้วางด้านหน้าโต๊ะติดกับผู้ใช้เนี่ยหันเข้าหาตัวอย่างนี้นะครับ แล้วเวลาทาบเนี่ยจะเอาไปเทียบว่าใช้กับเราเตอร์ที่มีที่บ้านได้หรือเปล่าเนี่ย ให้คุณ เอาเราเตอร์นะครับ แล้วแกะไอ้ตัวไอ้ plate เนี่ยนะครับ แกะ plate ตัวนี้ออกมาจากเราเตอร์นะครับ เราทาบเลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้ของ Makita เนี่ย ด้านที่เราจะเปลี่ยนดอกได้จะเป็นด้านโค้ง เพราะฉะนั้นด้านโค้งเนี่ยติดกับหน้าผู้ใช้อย่างนี้ก็เอาวางทาบอย่างนี้ได้เลยครับ แล้วจะสังเกตว่ารูที่มันเป็นรูเนี่ยเดี๋ยวเราจะถมดำไว้ให้ในข้างในไฟล์นะฮะ ถ้าเราวางแล้วเนี่ย แล้วมันไปโดนรูถมดำพอดีแบบนี้ แสดงว่าต้องบิดนิดนึงนะฮะ ก็ลองบิดดูครับ แล้วกะให้ไอ้วงกลมตรงนี้มันอยู่กึ่งกลางเส้นผ่าศูนย์กลางพอดีนะครับ อย่างเงี้ยถ้าผมวางขนานกับตรงนี้พอดีเนี่ย มันโดนรูดำๆนี่ใช่ไหมฮะ แสดงว่าเนี้ยไม่ได้ต้องขยับนิดนึงนะลองบิดเอา อ่ะแสดงว่าเนี้ยเรา แสดงว่าเราเตอร์ที่บ้านเราเนี่ยใช้กับเพจของ Triton ได้ก็คือเจาะรูได้นั่นเอง อันนี้เราก็ลอง marking ดูอย่างนี้ก็ได้ครับ คร่าวๆเนี่ยว่ามันแบบ เจาะออกมาแล้วอยู่ประมาณนี้เนี่ยฮะ ถ้าเจาะพวกนี้ได้ก็คือจบนะครับ ขอให้มีพื้นที่เจาะ ก็คืออย่าไปโดนส่วนที่มันเป็นถมดำพวกนี้ เนี่ยนะครับ อย่าไปโดนก็พอนะครับ อันนี้ก็เจาะได้แล้ว นี่เป็นวิธีการใช้ไฟล์ที่แถมไปให้คร่าวๆนะครับ